ครับ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้า มื้อนี้พี่น้องมาชมมันห้างเฟืองพี่น้องเอ้ย เฟืองที่แก่มาพี่น้อง บรรยากาศหนาวพี่น้อง ช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้อง ลมพัดแฮง เถียงนายังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ห้างเฟือง อันนี้เป็นห้วยฮ่องพี่น้อง มีแม่น้ำ ต้นตาลนี่พี่น้อง เฟืองตัวนี้ยังบ่ได้ขึ้นพี่น้อง